นี่เป็นเสียงเครื่อง 1.9 นะฮะดู
สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูกระบะแคป อีซุซุ รถปี 2002 นะครับคันนี้ เครื่องยนต์ไดเร็ค 2,500 เทอร์โบ สีภายนอกสวยๆนะครับ สีฉ่ำๆเลย มีริ้วรอยน้อยมากครับ เครื่องยนต์นิ่งๆครับ ไม่สั่นไม่คลอนน้ำไม่ดันควันไม่ไหล ภายในสะอาดแอร์เย็นครับ เครื่องเสียง ชุดใหญ่ จัดชุดใหญ่แบบลั่นทุ่งงานวัดยังอายครับ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พับไฟฟ้าด้วยครับ ช่วงล่างดีนะครับ แน่นหนึบเลย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีเสียงดังให้รบกวนแน่นอน คันนี้ภาษีเต็มนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 155,000 บาท เอกสารเล่มชุดโอนมีพร้อมนะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ